Bor Titit, Iti Bisu Pekawa Arang Semasang Putu Wi Cakrena Sampanno Suketolo Kawi Tuwana Teroro Boli Satama Sahara Tisa Te Wengusana Putu Pekwati, Sawah Kato Pekwata Tamuo Santitiko Akali Ko Ehebat Siko Obanai Diko Padetang Mei Titipo Windung Jaya Puti Pano Pekwato Sa Waka Sangko Sami Hiti Puti Pano Pekwato Sa Waka Sangko Jaya Titang Esa Pekawaso. สาวกสังโฆอาหุเนยโยปางหุเนยโยทักษินเยโยอันชะดีกรณีนยวนุตรังคุญยักเกตังโลกสาติจินดามณีปียังมันตังยะสังทัสสังโฆนังอุปัสันติสเนหังมาตาปิติวาวะโอระหังปะโพตัญจะมหาราชาตวังมงตวังมังโพสันทุโนทีปังการิเทโวสุโปเทศิกิติเทโวยยกักโซสักูปัดชังสักูปัดชังทัสมิงกินเนวาตัน พัตตาปียังกันตังสารีปุตโตเพววันตุเมิุธิลาพังชนะ,นะเยนยมณีจินดาปียังจะทานังสัพเพชนะพหุชดามปียังมมะจักกตาวาวุทธารัตนังโอสตังอุตมังวรังหีตังเทวมโนสานางพุทธเตชนะสุทินานสันตุปัตตวาสัพเพทุขาวูปัสมินสุเตจักกตาวาธรรมรัตนังโอสตังอุตมังวรังปาริราหูปสมานังธรรมเตชนะสุินานสันตุปัตตวาสัพเพพะยาภูปสัสมสนตุเต sa katawa sa harata ustang utamang warang ahuno yang pa ahuno yang sa na sina aso tinana sa tupatawa sa pero kabu pa iti bisu pa arang sama sang wi cha chana sa mpano sa katoro ka wi tuwano toro puli sa tama sa sa tate wamno sa nangputo pa kawa supatipanno sa wakato pa kawa wakasangko wakasangko yaya patipanno พระกวโตสาวกสังโฆสามิติปิปันโนุพระกวโตสาวกสังโฆยาธิตังจตาริปุริสัจุขานิอัตถุริสภุคราเอสพระกวโตสาวกสังโฆอาหเนยโยปังเนยโยทักขิเนยโยอัญชะดีกันนิโยอนุตรังปุญญจคิตรังโลกสาติจินดามณีปียังมันตังยะสังทัสังโูนังอุปัสสินสีนีหังมาตาปิตวะอรหังปะปุตัญจัมมหาราชตาวังมังโภสันทุโนทีปังกเรทีโวสุปุทีสิกิติเทวุเยสกุปะจังทิสมังกินีวา พิสมิงกินเนวัตตาปียังกันตังสารีปุตโตภะวันตุเมสิธิลาพังชนะนเรยมณีจินดาปียังจะนังสัพเพชนะพระหุชนาปียังมามะสักัตตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังหิตังเทวมนุสานังพุทธเตชชนะโสธินานสันตุปัตถวาสัพเพทุกขาบุปผินตุเตสัคตมาธรรมสมารัตนังโอสถังอุตมังวรังปะริหูราหูปะสมนังธรรมเตชชนะโสธินานสันตุปัตตวา

Su pati panu pa ko ato sa awak sangko uso pati panu pa sangko jaga pati panu pa ko ato sa awak sangko sami ti pati panu pa ko ato sa awak sangko jaga ti tari puri sa dukani ata puri sa bukala e sangko anca di pijang mantang jo sangko nang upa santi sini hang mata pitewa orang pa ko tanta maharaja tawang mang pa ตะวังมังโปฉันทุโนทีปังการีเทโวสูโปเทสิกิจิเทโวเยสโุปะชังทัสมิงกินเนวารัตตาปียังกันตังสารีปุตโตระวันตุมีสิทธิลาพังชนะนเยมณีจินดาปียังจะทนังสเพชนาภุมุชนาปียังมามะสักตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังหิตังเทวะมนุสสานังพุทธเตชนะสุตินานสันตุปตตวาสเพทุกขาบุปสิมินตุเตสักตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรัง ปาริราหูปะสัมมนังธรรมะเตชชนะอสุธินานัสันตุปัทวาสเพวุสเพยพยาบูปสเมินตุเตสกตวาสังฆารตะนังโอหังอุตมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังเติชนะอสุทินานัสันตุปัทวาสเพยรคาบูปสเมินตุเต